มาครับคลิปนี้อัปเดตแวนเซ็ตจอร้อยใหม่ล่าสุด รอบที่แล้วนี่เซตที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยเอาไปให้น้องกิจไงลองเล่นแล้วนะครับ ปรากฏว่า work มากน้องกิจชอบมาก <laughs> แต่ว่าตอนนี้เราจะอัปเดตเซตให้โหดขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูความโหดของเซตเก่าก่อนเอาไว้เปรียบเทียบกัน เกมนี้เรากดทีมมานะครับมีน้องเมฆด้วยนะครับเกมก็เล่นง่ายเลยนะน้องเมฆเกมนี้ดึงค่อนข้างแม่นนะครับ อ้าวแล้วนี่มีคนแซว <laughs> นี่ครับทั้งดึงทั้งดูดครับแวนซอยฟรีครับอีสปอร์ต มีต้นเกมครับยังไม่แรงมากครับแต่ก็แรงอยู่ครับยัดได้หมด และนี่อีกทีมถึงขั้นสงสัยเลยครับตีคนดังเหรอครับ <laughs> โหดเหลือเกิน อันนี้มาหลอดช่องมานี้ครับก็หวานเจี๊ยบเลยครับซอยเพลินๆเลยและด้านล่างครับมีบวกอยู่ โดดยัดเลยครับ <laughs> โอ้โหและ damage โคตรแรง ไปคอยคิวแล้วครับ เมกาอยู่แค่เอื้อม โอ้โหและแข็งรอด้วยโอ้โหเรียบร้อย แต่ว่าอด <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมไปทั้ง47ดาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูเซตใหม่ล่าสุดกันบอกเลยว่าโหดกว่านี้อีก ทีนี้เรามาดูเซตใหม่กันเซตนี้ผมขอเรียกมันว่าเซตที่แรงที่สุดของแวนนะครับ เซตนี้นี่เล่นได้จริงด้วยนะเล่นได้จริงด้วยแต่ว่าเล่นยังไง <laughs> เพราะว่าเซตนี้มันแรงแต่ว่ามันก็จะบางนะครับเล่นยากนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กัน และในเกมนี้เนี่ยผมก็มีประเด็นกับอารัมด้วยนะครับบอกเลยว่าพลังแฝงของอารัมในเกมนี้นี่โอ้อย่าสรรหาเล่นนะครับ เล่นแล้วหัวร้อน <laughs> คนในทีมหัวร้อน นี่ดูตอนนี้ใช้ระเบิดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มีประเด็นจริงๆเนี่ยคือไม่ใช่พลังแฝงระเบิดนะ แต่เป็นอีกพลังแฝงหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเกมด้วยกันเกมนี้ผมกดมากับคุณโอ2คนนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นอะไรแปลกๆในเกมนี้ พลังแฝงของแวนก็ใช้เป็นพลังแฝงระเบิดนะครับแล้วก็ส่วนของรูนเนี่ยก็เป็นรูนจอดร้อยนะครับตามหน้าจอนี้เลยนะครับ เกมนี้นี่ทีมเขาฮีโร่น่ากลัวอยู่นะ
One shot, one kill.
เจอกับฮายาเขาเกมนี้ สองก้อนครับแต่ฮายาเล่น safe นะฮายาก็ป้อมเดียวเลยนะครับ มีโอกาสไหลไปตีเลย ฮายาอ้อมมา อ้อมมาก็ซอยครับผม เลี้ยงสตักไว้นะครับเลี้ยงสตักไว้นะ
Always one step ahead.
ฮายาโดนไปก็แรงเอาเรื่องเนี่ย <laughs> เลี้ยงสตักแล้วก็สอบยิงนะครับทำวนๆไปแค่นั้นเอง
Beware of the brush.
ตอนนี้ขอแท็กหน่อยนะครับ
Pick your battles wisely.
มาไอซีละ
Beware of the brush. I need help.
เฮ้ยแล้วคลิปตายเลยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยรามใช้พลังแฝงมาเล่นคิว ใครเล่นโลมอย่าสรรหาใช้พลังแฝงนี้นะครับผมบอกก่อน อย่านะครับเพราะอะไรเพราะว่าอย่างบางครั้งเนี่ยโลมไปโซน creep ให้นะครับและ creep มันตายพอ creep มันตายเนี่ย carry ไม่ได้ตังค์นะครับตะกี้โชคดีอยู่ใกล้กัน เลยได้ตังค์ไปแต่เรานึกสภาพนะถ้าอารามแบบอยู่ห่างผมหน่อยนึงเนี่ยแล้วค่อยปา skill ใส่ creep ตัวหลังเนี่ยคือเราไม่ได้ creep ใหญ่นะ โอ้โหแล้วนี่อ้อยตัด creep ผมด้วย เอาละ
Oh man, that's the stuff.
ได้เหลือ creep แรกให้ตัวเดียว
Retreat!
เล่นไปเลยใกล้สี่แล้วไม่ใช่เห รอ
Beware of the brush. Punish is not ready. Dragon has been defeated. Retreat!
An enemy has been defeated.
Amazing! My health is low.
ต้นเกมก็โอเคนะ วนกลับมาครับโอ้โห แล้วตัดคีบผม โอ้โหพลังแฝง เซ็ง <laughs> เซ็งเลยครับยี่
Has been defeated.
โอ้อ้อยก็ตัดคีบลงมาตัดคีบ เล่นแรงสูงนี่เขาจะ report แล้ว
Always one step ahead.
เนี่ยไอ้พลังแฝงนี่เนี่ย
Ultimate is ready. Keep an eye on Valheim.
ไม่ต้องลงมาช่วยก็ได้ครับ ถ้าตัดคลิปอะ
Pick your battles wisely.
ตายไม่ว่าครับขอรวยไว้ก่อน ถอยลงลึกก็ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวเขาปา skill ใส่ creep ไม่ได้ตังค์อีก
One shot, one kill.
โอเคนี่ creep ใหญ่ creep ใหญ่นี่พลังแฝงเล่นคิวไม่ติดนะครับ แล้วไป
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
An ally has been defeated.
โอ้เรามาอันตีไปแล้วซันนี้ก็น่าจะตีเหมือนกันนะ
Retreat!
เดินนำหน่อยครับผม
Attack!
I've got my way.
Retreat! Attack!
ไม่ทันแล้วครับถอยแล้วกัน โอ้ เขาเสีย skill แล้วนะน่าเล่นนะครับ ตอนนี้ผ่านไปตีทีครับเราดูความแรงครับโอ้โหหายาเรียบร้อย
You have defeated an enemy.
ไม่ต้องฟิกก็ตายแน่นี่
Oh man, that's the stuff!
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Keep an eye on Valheim.
มาตรงนี้เคลียร์แล้วล่างเสร็จแล้วนะครับ
Pick your battles wisely.
เดี๋ยวเข้ากลางเลย มีม้านะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
An enemy has been defeated.
Always one step ahead.
แล้วม้าตามมานะครับ อารามเหมือนล่อนะมาเปิดให้ เอา
You have been defeated.
มาครับกันแล้วครับมือต่อ โอ้โหอารามเร่งเครื่องเลย โอ้โหเกินไป
An ally has been defeated.
โอ้โห
One shot,
กำมัดเลยยี่
one kill.
Aid me!
Enemies missing.
An ally has been defeated.
I've got my way.
Our Slayer Lane tower is under attack. Has been defeated.
เอาจริง นี่หงุดหงิด
Your tower has been destroyed.
ค่อนข้างหงุดหงิด
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
Oh man, that's the stuff!
ไม่ค่อยมีจังหวะให้ซอยเลย เงินนำอยู่นิดหน่อยครับตอนนี้
Rally!
ส่งมา
One shot, one kill.
Flicker is not ready. Beware of the brush.
เดี๋ยวชิ้นต่อไปขึ้นดาบแดงมาเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
Beware of the brush.
An ally has been defeated.
Attack the enemy tower.
An enemy has been defeated.
ตรงกลางซัดนัว
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อีหน้าขวา ตอนนี้ไม่มีตินะ
An ally has been defeated.
อย่างนี้ก็ซัดเลยครับ
Dragon and Slayer have evolved.
You have defeated an enemy.
Beware of the brush. Cannoneers have spawned.
มา
Double kill.
Incredible!
Triple kill.
damage ค่อนข้างไหลลื่นนะตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
I have many ways to make you fire.
ไปโดดที่จะว้ามเดียวเลย
Your team has destroyed a tower.
อารามนี้เขาบอกให้จบเลยนะ <laughs> จะจบไงเนี่ย คลิปเลยแค่นี้
An ally has been defeated.
อ่ะระดับแดงก่อนครับผม
An enemy has been defeated.
ดีน่า
Keep an eye on Valheim.
Always one step ahead.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on Rioma.
ตอนนี้อารามกับเรือม้าก็ตีกันอยู่นะครับ
Don't worry,
โอ้
I've got my ways.
อ้อยปล่อยบูให้เลยฮะ อันนี้เขาคูลดาวใกล้จะ35แล้วนะครับเดี๋ยวเขาได้โอมิอาร์มก็35แล้วเขาเลยปล่อยให้นะ เฮ้ยแล้วเราบอกว่าเพื่อนเล่นได้ป่ะบนไร <laughs> ตัด
An ally has been defeated.
คลิปขนาดนั้น อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
An ally has been defeated.
ยังไม่อันติ
Onslaught.
โอ้โห และดู damage
Double kill. Triple kill.
กระจาย โอ้โหขอคิว
Quad kill.
แรงไว้วะเนี่ย โคตรแรง แต่ชิ้นต่อไปก็ขึ้น Morning Star ขึ้นมาเลยนะครับ
Keep an eye on Slayer.
ได้ตีไว้ด้วย ได้คีย์ด้วยจอกอตัวหนาด้วย คมเลย แต่สายนี้เล่นยากหน่อย ต้องหาจังหวะเข้าดี แต่เข้าทีคงแตกแล้ว
Retreat. Keep an eye on Slayer.
อันนี้คุณโอครับไปล่อมา
An enemy has been defeated.
โอ้โห ตีไปเล่นกันระหว่างป้อม2ป้อม3เลยเนี่ย ออเลส มีหน้ามาครับ ตอนนี้ยังไงดี โอ้โหเรียบร้อยครับพี่ โดนคุณโอล่อซื้อ
Legendary! Your team has destroyed a tower.
Our middle lane tower is
Double kill!
skill รุนแรงเหลือเกิน
under attack.
ตอนนี้ warp ก่อนครับ อารามนี่เขามีฮิวนะ แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะฮิวให้ผมหรอก
Nina.
An ally has been defeated.
คิดว่า งั้น นี่มาข้างแล้วครับ ปล่อยไปแล้วจังหวะนี้
Retreat.
An ally has been defeated.
เอา
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวมาบอกอารามไปไหน
Ultimate!
อารามตะกี้แกเพิ่งมีอันตีมั้งแกเลยไม่กล้าเข้านะ เข้าช้านิดนึง ตอนนี้ทีมก็จะด่ากันหน่อยๆครับ ไม่น้อยละ <laughs> ด่ากันยับเลย
One shot, one kill.
Holy Dragon has been defeated.
เราดูเขาด่ากันครับตอนนี้ อ้อยบอกเราไม่มาช่วยเลยอ้อยนี่ก็เนียนนะเนี่ย <laughs> อันนี้อ้อยเขาพลาดเองนะ เดี๋ยวบอกว่าอารามไม่ล้างให้อ้อยอะ อารามไม่ได้ออกล้างครับผม แต่ถือซับฮิวแต่ก็ไม่ฮิวนะ <laughs> ไม่รู้แกไปฮิวใคร ไม่เคยได้เลย โอ้อันติลูเมีย เฮ้ยซาเดสโอ้โหวิ่งหน้าตั้งเลย <laughs> ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
An ally has been defeated.
เป็นไป
Onslaught.
โอ้โหแล้วนี่อะไรครับเนี่ย
An ally has been defeated.
โดนมาเข้าทางปืน
Legendary. Enemy double kill.
ตอนนี้เหลือซานี้นะครับแต่เดี๋ยวก็โผล่มามั้ง
Double kill. Triple kill.
คีบจะเข้าบ้านแล้วไงก็ต้องโผล่มาเนี่ย
Ultimate is not ready. Ultimate is not ready.
แกจะวิ่งใส่ผมอย่างเดียวเลย
Ultimate is not ready.
คิวหมดครับผม
Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower.
I've got my ways.
ไปมานี่อารมณ์โดนลุมเฉย โอ้ขอบคุณครับคุณไอซ์ขอบคุณครับผมขอบคุณครับด้วยเข้ามาครับผม ขอเล่นได้ไหม แต่เช่นท้ายก็ออกเป็นธนูตีไกลขึ้นมานะครับ ถ้าหากเราเจอตัวหนาวว่าก็ออกเป็นทารอนก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะครับ ไอ้ธนูตีไกลเกมนี้ดีเราจะได้ไม่ต้องเข้าไป หาเขา
Our middle lane tower is under attack.
แบบใกล้ๆ มากจะได้ไม่โดนสวน
Tower been destroyed.
อย่างเช่นแบบเจอม้าแบบซอยม้าฟรีอะไรเงี้ยครับ
Retreat!
ลูเมียเอาบู
Dark Slayer has been defeated.
ไปแล้ว
The enemy Dark Slayer has been summoned.
มาในซ้าย
Keep an eye on Aram.
One shot,
เล่นได้ เนี่ย
Beware of the brush. Retreat!
โอ้โหยีน่าสวย
Legendary!
แต่มันแรงมากเลยเนี่ยที่ผมซอยไม่กี่นัดแตกกันยิ่งเข้าพร้อมเพื่อนเนี่ยวิเดียวหายแล้ว
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
แล้วเราจับม้า
Been destroyed. Legendary! An enemy has been defeated.
อ่ะโอเคครับ
Double kill!
น่าจะจบเกมแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้คนเหลือบานเลย
Is not ready.
อ่ะเซตนี้ โคตรแรง <laughs> นะครับแต่ว่าหาจังหวะเล่นนิดนึง ถ้าแบบได้จังหวะซอยฟรีๆเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวตายหมดเลยนะเนี่ยลองฝึกเล่นดูครับเซตนี้บอกเลยมัน เกมนี้ ID ผมก็ 26 ดาวนะครับแต่ส่วนของคุณโอเนี่ยประมาณ 41 ดาวนะครับผม ดาวก็ใกล้เคียงกันนะ
You miss every shot you don't take.
เรตติ้ง 14 อยู่ สูงครับ ต้นเกมโดนตัด creep เยอะไปหน่อยเกิดช้า นี่ถ้าไม่เสีย creep มากผมว่าน่าจะดีอยู่นี้นะหรือไม่ก็ตอนต้นเกมที่บวกเยอะกว่านี้นะครับ damage ในเกมนี้ก็ 36% ครับ ก็อย่าลืมเซตนี้เหมาะสำหรับเล่นกับตัวบางนะครับถ้าหากเจอตัวหนามากๆก็ เปลี่ยนเซตนะครับเป็นเล่นเป็นเซตพวก ทารอนนะครับทารอน โบเคน แล้วก็ มอร์นิ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเล่นเป็นเซตทารอนก็ได้เซตตีไวเลยมาเนี่ยแต่ว่าเซตนี้มันจะดีกับพวกตัวบางนะครับก็ลองประยุกต์ใช้กันดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!